พวกเธอ พวกเธอได้ดูข่าวจากเว็บไซต์ไทยเฮลท์ไหม ที่พวกเขาบอกว่าเราควรกินผักผลไม้ให้ครบห้าสีน่ะ
อ๋อ ได้ดูได้ดูที่บอกว่าพืชผักแต่ละชนิดน่ะมีมีประโยชน์ต่างกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทานผักผลไม้ให้ครบห้าสีนะพวกเธอรู้ไหม
ว่าแต่ทำไมผักผลไม้แต่ละชนิดถึงมีสีที่ต่างกันล่ะ
ก็เพราะว่ารงควัตถุมันไม่เหมือนกันไง เช่น สีเขียวของมะนาวมาจากคลอโรฟิลล์ สีส้มของแครอทมาจากเบต้าแคโรทีน และสีม่วงของกะหล่ำปีมาจากสารที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งจะเปลี่ยนสีตามค่า pH ของพืชชนิดนั้น ตั้งแต่สีแดงไปจนถึงสีม่วง อย่างเช่นแอปเปิลที่มีสีแดงไง
แล้วค่า pH คืออะไรหรอ
ค่า pH คือค่าที่แสดงความเป็นกรดเบสของสาร ค่า pH เท่ากับ เจ็ด จะเป็นกลาง ค่า pH น้อยกว่า เจ็ด จะเป็นกรด และค่า pH ที่มากกว่า เจ็ด จะเป็นเบส
แล้วเราจะทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสด้วยอะไรล่ะ
เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า indicator ก็มันก็มีตั้งแต่กระดาษลิตมัสที่เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงแสดงว่าสารนั้นเป็นกรด หรือเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน สารนั้นจะเป็นเบส แต่ข้อจำกัดของมันคือมันจะไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ว่าสารใดเป็นกรดมากกว่ากัน จึงนิยมใช้ Universal Indicator ที่ระบุค่า pH ของสีจากวงล้อสี
อ๋อ มิน่าล่ะ เราเคยค้นหาข้อมูลแล้วพบว่าสารในชีวิตประจำวันมีค่า pH ที่ต่างกันนะ น้ำมะนาวมีค่า pH เท่ากับ สอง น้ำมีค่า pH เท่ากับ เจ็ด สบู่มีค่า pH เท่ากับ สิบสอง
นี่นี่นี่ถ้าแอนโทไซยานินมันสามารถเปลี่ยนสีตามค่า pH ได้จริง เราก็เอากะหล่ำปีม่วงมาทำเป็น indicator ได้น่ะสิ เราลองเอากะหล่ำปีม่วงมาต้มและสกัดดีไหม
ลองดูลองดู
ลองดูลองดู
I know I would be nothing.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุณเชฟจูเนียร์ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ วันนี้เราจะทำ indicator จากกะหล่ำปีม่วง และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำนะคะ เราจะใช้แครอท แอปเปิ้ล มะนาว ผ้าขาวบาง โซดา โซดาไฟ กาแฟ แก้วสำหรับทดลอง น้ำผึ้ง น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู ช้อนสำหรับตวง ถุงมือ และอุปกรณ์ต้มและหั่น และตัวเอกของเราก็คือกะหล่ำปีสีม่วง
วิธีทำ indicator จากกะหล่ำปีม่วงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องสวมถุงมือ ขั้นตอนที่หนึ่ง หั่นกะหล่ำปีม่วงให้เป็นฝอยๆ บางๆ เพื่อสามารถนำไปสกัดได้ง่ายขึ้น
ขั้นตอนที่สอง นำกะหล่ำปีที่หั่นแล้วนำมาปั่น นำกะหล่ำปีที่หั่นแล้วนำมาต้มเพื่อให้สีมันจางลงนะคะ
หลังจากที่เราต้มจนสีเริ่มจางลงแล้วนะครับ เราจะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง
ก็จะได้อินดิเคเตอร์ที่สามารถนำไปทดสอบความเป็นกรดและเบสได้
ว้าว
เรามาทดลองความเป็นกรดเบสของสารในชีวิตประจำวันกันเถอะ นี่คือสารแอนโทไซยานินที่เราจะนำมาทดลองกับน้ำมะนาว น้ำส้มสายชู โซดา น้ำเปล่า น้ำผึ้ง กาแฟ และโซดาไฟ
มาทดสอบน้ำส้มสายชูกันนะคะ
มาลองทดสอบโซดากันนะคะ และสุดท้ายเราจะมาทดสอบกับโซดาไฟนะคะ
สารแอนโทไซยานิน สีแดงจะเป็นกรดแก่ สีน้ำเงินจะเป็นกลาง สีเหลืองจะเป็นเบส
หลังจากที่วันนี้เราได้ทดลอง indicator กะหล่ำปีม่วง เธอเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ใช่ได้ความรู้เยอะเลย
จะเห็นว่าเรื่องวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราเลยนะ
สวัสดีครับ ชื่อณครินทร์ คำวันดี ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุษาภากุล ชื่อเล่นชื่อว่าแพรวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภารัตน์สุขพันธ์ ชื่อเล่นชื่อออมแอมค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งโรงเรียนสามพร้าววิทยา
จังหวัดอุดรธานี